มีมีพวกมนุษย์ ผมชื่อหมีครับ วันนี้ผมสบายมาก วันนี้มีมนุษย์เจ้าพวกมนุษย์นี่มาอาบน้ำให้ผม
นี่แหละที่มันจะวิ่งก็เพราะอย่างนี้เนี่ยแย่มันเนี่ย
นี่ไง นี่
ยังไม่เสร็จสักที
เป็นไงไงหมี
พี่ง่อยแต่ละสีเลย
แล้วก็ไปเกือกมาอีกนะ
เปรี้ยวปะ
อืมไม่เสร็จไปเหยียบปอดดีเสร็จแล้ว
นี่เห็นหายเหม็นเลย
ไม่ไม่กินแชมพูน้ำลงมาอีก
เหม็นมากเลยอ่ะ
ยอด
เหม็นเหม็นครับเหม็นมากแม่ยังไม่ยังไม่ทั่วเลย
อยากรอน้ำเปียกก่อนถ้าน้ำไม่เปียกไม่ได้
โคตรเหม็นเลย
ยังอยู่เลยจ้ะอยู่อยู่ไอ้นั่นน่ะ
น้ำมันหนาค่ะเพื่อน
ลุงหิว
เราจะมาอาบน้ำกันนะครับผม
ฮะ
เป็นไง
เจ็บครับคุณหอมนี่
ลุงเจี๊ยบนะลุงเจี๊ยบนะลูกหลานมาถามหานะโฆษณาแชมพูให้หน่อยนะ
พี่ติทำอะไรพี่ติทำอะไรครับ
อาบน้ำให้หมีตัวเหม็นมาก
ท่านผู้ชมดูครับอันนี้หมี่หรืออะไรครับดูครับ
นึกว่าหอม อันหมาครับ แต่ชื่อหมี
อ๋อโอเค
เห็นหมีกันไหมครับ
เห็นหมีไหมพี่ตั้ม
เห็นหมี่ครับไม่มีอาบน้ำอยู่ครับ
อ่า
อาบให้คนด้วย
ไม่ใช่หมี
อาบให้คนด้วย
อย่างแม่แล้วแม่เพิ่งใส่เพิ่งใส่แชมพูไป
เดี๋ยวมันไม่เปียกนะ
อืม
พี่ดิ
เบาๆเต็มปาก
ขอชมพูหน่อยครับ
คอมันยังไม่เปียกเลยยังไม่โดนน้ำเลย
เอาน้ำใส่ก่อนเอาน้ำใส่ก่อนน้ำใส่อีกไหม
เอาครับ
อาบสองรอบพี่ตบตบอย่างนี้
มัน มันยังไม่
ตบอย่างนี้ขนมันไม่เปียก
แชมพูยังไม่เป็นฟองเลยเพราะว่ามันสกปรกมาก
เหม็นมากเลย
ต้องจับไว้นะเดี๋ยวหลุดนะเดี๋ยวหลุดนะเดี๋ยวหลุดนะ
หมีมีเกียรติจังเลยนะ
เห็บจะเข้าตาเห็บเห็บ
อืม ไง
น่ะ
อืม
อ๋อจริง ๆ ด้วยหยิบเห็ดให้หน่อยด้วย
มะพร้าวนะเผยล้างร้อนซ้ำอ่ะ
นี่จับเลยจับจับตาเลย
อ่ะ
อืม
นี่
อืมโอ้
นี่คือการดึงเห็บนะครับ
อืมเอาเอาไปเอาไปซักพักเลย
ผงชูฟ้า
แล้วก็เป็ด
ดูแล้วยืนนิ่งขนาดนี้ก็คงอยากจะอาบเต็มที่แล้วล่ะ
อ่ะ
อืมมันชอบชอบนะ
หลายวันละ
มันชอบน้ำด้วย
หลายวันแล้วแหละ แล้วก็คนมาหาพ่อพ่อมาถามก่อนล้างหน้าแล้ว
ไม่พอกหน้ามันเหรอ ไม่พอกหัวมันเหรอ
เอ้ย
อย่าเพิ่ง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 
มันกลัวน้ำนะ นั่นไง
มันไม่อยากให้น้ำถูกหน้ามันหรอกพอแล้วทำไมสะบัดผมพอเลย
พอแล้วพอแล้ว
มาอีกทีนะสบายอีกทีวันนี้สบายอีกที
มันจะเข้าไปสะบัดข้างในนี่แหละ
จะเข้าสะบัดข้าง
วิธีพอแล้ว
พอแล
อ๋อ้เอาละ
ว โอ้ยหนอ
ไม่ถ้าทางสะบัดก็ต้อง
ดีมาก ดีมาก
อื้อหื
แล้วก็เข้าไปเกือกในบ้านครับ
อ มันจะเข้าไปนอนกับพ่อ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะตัวนี้ต่อครับผม
เจ๊ มา
เดี๋ยวอ่ะตัวนี้ต่อ แม่จะพูส่งตัวนี้อยู่ไหน
โอ้ผมห่วงจริง
โอ้ยที่จบคลิปแล้วพี่
เออฝากกดไลค์กดติดตามช่องตั้มไงไม่ใช่ติด้วยครับผม เอ้ยแล้วก็ติไงจะใครละ
อ่าขอบคุณครับ